โอ้โหนี่ฮะ คือผักขะแยงของน้าเล็กนะ ที่ได้มาก็ เอามาชำไว้ก่อนนะก็คือมาจุ่มไว้ในน้ำนี่แหละ นะให้รากเขา แช่ในน้ำ เดี๋ยววันนี้ได้ฤกษ์นะว่างๆน้าเล็กก็จะ ปลูกลงดินอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูก ผักขะแยงหรือว่าผักนางออมนะแบบง่ายๆนะสไตล์น้าเล็ก เนี่ยดู มาแช่ไว้ก่อนเนี่ย รากเขาก็ออกเพียบเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้าวันเสาร์ มาสุขใจอยู่ในสวนกันหน่อยนะมาปลูกผักไว้กินเองกันนะ อันนี้คือผักนางออมหรือว่าผักขะแยงนั่นเองนะ คนอีสานเรานี่ชอบเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะแกงอ่อมแกงอะไรก็ ถ้าได้ใส่ผักขะแยงเนี่ยมันสุดยอดมันอร่อยมากมันหอมนะ โดยเฉพาะพวกแกงปลาต่างๆเนี่ย สุดยอดเลยฮะ แกงอ่อมปลาแกงหมกปลาอะไรเนี่ย หรือว่า คั่วอะไรเนี่ยใส่ผักขะแยงเนี่ยมันหอมจริงเนี่ย ประโยชน์นอกจากจะใช้เป็น ใช้ในการ เครื่องปรุงในแกงแล้วก็ สามารถทำเป็นผักได้นะ เนี่ยถือว่าเป็นผักที่ มีคุณค่าทางอาหารสูงมากนะโดยเฉพาะพวก แคลเซียมต่างๆเนี่ยเนี่ยใบเขียวๆเนี่ยบำรุงกระดูกได้ดีนักแล อ่ะเดี๋ยว น้าเล็กพามา ปลูกกันนะเนี่ยมาดูว่าเราจะปลูกแบบไหนนี่ น้าเล็กก็มี อ่างนะเป็นอ่างเล็กๆอ่างบัวนะ ไม่ได้ปลูกบัวแล้วก็หันมาปลูกผักขะแยงเลย เนี่ย ดิน ก็เป็นดินพวก ดินทรายดินหินนะน้าเล็กไปเอามาจาก ริมคลองเรานี่แหละนะไม่ได้ไปหามาจากไหนหรอก คิดว่า มีสารอาหารที่ตกตะกอนในนี้เยอะแยะมากมายนะเนี่ยดิน ทรายพวกเนี้ย ข้างล่างนะเล็กก็ใส่พวก ดิน พวกกาบมะพร้าวสับที่ปลูกชวนชมอ่ะ อยู่ข้างล่างแล้วก็กลบด้วยดินทราย เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะ ปลูกแล้วค่อยเติมน้ำนะ เดี๋ยวมาดูว่า น้าเล็ก ปลูกง่ายๆแบบนี้แหละนี่น้าเล็กก็จัดการปลูกเรียบร้อยนะโดยการ ปักชำลงไปเหมือนชำในดินนี่แหละนะเหมือนเหมือนเราดำนานี่แหละนะ ก็เอาให้รากของเขาลงไปข้างล่าง เขาจะได้มี การหาอาหารที่ได้ลึกลงนะไปถึงปุ๋ยเลย นะ หลังจากนั้นน้าเล็กก็จะมาเติมน้ำนะ ก็ถ้าเราอยากจะเติมน้ำแบบไม่ให้ขุ่นมันก็ต้อง มีวิธีการ หาอะไรมารองนะ ถ้าเราลดไปโดนน้ำโดยไปโดนดินโดยตรงมันก็จะ ทำให้ ดินนี่มัน ฟุ้งขึ้นมาแล้วมันก็จะขุ่น อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กจะลองทำให้ดู อ่ะนี่ฮะน้าเล็กก็จะเติมน้ำลงไปแบบนี้นะ หาอะไรมารอง นะให้น้ำมันค่อยๆล้นออกไป มันก็จะไม่ไป กระทบดินโดยตรงนะก็จะทำไม่ให้ มันขุ่น นะเดี๋ยวค่อยดูว่าถ้าน้าเล็กทำแบบนี้ มันจะ ใสจริงหรือเปล่า เนี่ยเติมไป ท้นแล้วก็ยังน้ำไม่ขุ่นนะเนี่ย เพราะนั้นถ้าเรา เติมน้ำลงไปที่มันโดนดินโดยตรงนะจะทำให้ น้ำมันขุ่น น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำคลองนะเนี่ย สำหรับใครที่ปลูกบัวนะก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้ได้นะถ้าเราไม่มีดินเหนียวนะ อ่ะน้ำนั่นเลยก็เติมน้ำพอประมาณนะแค่นี้พอ จะเห็นว่าน้ำเนี่ยยัง ใสนะไม่ขุ่น ดินก็ไม่ฟุ้งกระจายด้วย แล้วเราก็ปลูกไว้ในโซนที่ ถือว่าโดนแดดยามเช้านะนี่แหละฮะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราสามารถที่จะปลูกผักขะแยงหรือผักนางออมไว้กินเองนะ โดยที่ไม่ต้องไป ตามหาซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าไม่รู้ว่าวันไหนจะมีมาขายนะ เขาก็หายากเหมือนกัน แต่เราทำอย่างนี้สามารถที่จะ เก็บไว้ได้กินทุกฤดูนะอยากจะกินตอนไหนก็มี สอยมากินตอนนั้นแหละเก็บมากินตอนนั้น อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ มาแบ่งปันเรื่องของการปลูกผักขะแยงหรือผักนางออมกันนะแบบง่ายๆนะสไตล์น้าเล็กครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ